ตามมาชมงานศิลปะบอนไซจากค่ายเบซินวิวบอนไซครับค่ายของประเทศจีนที่มีหลากหลายศิลปินในการมาสร้างงานสร้างความสวยงามของศิลปะมีชีวิตอย่างบอนไซให้เราได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยการกระเทาะหินแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นหินที่มีการผุกร่อนอยู่พอสมควร เพราะว่านะครับจะเห็นได้จากที่เขาเนี่ยสามารถที่จะกระเทาะได้อย่างไม่ได้ยากนักนะครับ ทีนี้วิธีการของเขาก็คือใช้ปูนนะครับผสมน้ำแบบนี้แล้วก็ทาเคลือบไปที่หินครับ เพื่อที่จะลดการผุกร่อนของหินต่างๆนะครับ เพื่อนๆครับแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆทาเข้าไป พอเคลือบไว้เนี่ยหินของเราจากที่เป็นหินที่ไม่ได้แข็งแรงนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานครับ เวลาไปอยู่กับงานศิลปะอย่างบอนไซเนี่ยก็จะช่วยให้ตัวหินเนี่ยไม่ผุกร่อนไม่เสื่อมสลายได้ง่ายนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับ บรรยากาศของหิมะกับงานบอนไซครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าหินก้อนนี้จะนำไปทำบอนไซทรงไหนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโอ้โหนะครับ เป็นป่านะครับ เป็นสวนป่ามาเลยครับ ดูว่าสวนป่าจากที่อยู่ในถาดบางๆนะครับเพื่อนๆเขาจะใช้วิธีการให้มาอยู่กับหินแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งนะครับจริงๆแล้วบอนไซต้นนี้ก็เป็นบอนไซสนต้นที่จบไปแล้วนะครับ ก็เป็นสวนป่าในถาดบางๆกระบวนการหลังจากนี้ก็คือการคัดกิ่งนะครับ เข้าลวดในบางกิ่ง แล้วก็ เอากิ่งที่คิดว่าไม่จำเป็นออกเพื่อให้เกิดการกระชับของทรงและเกิดความสวยงามครับเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวริดใบที่มีความหนาๆออกด้วยนะครับ ใช้มือดึงให้เกิดพุ่มทรงที่กระชับขึ้นเนี่ยนะครับ การเข้าลวดครับ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ไม่ให้ทับยอดทับกิ่งครับ แล้วก็มีการดัดนะครับ โค้งไปตามรูปทรงที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆครับ การทำงานนั้นหมดไปหลายวันนะครับเพื่อนไม่ใช่ธรรมดากว่าจะย่อมาเป็นให้พวกเราได้ดูแบบนี้ง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วก็ใช้เวลาหลายวันครับ ค่อยๆงัดค่อยๆขดนะครับ ตั้งทรงมุมยอดต่างๆ ค่อยๆทำไปแบบนี้อ๋อนะครับเพื่อนๆเขาตั้งทรงแบบเอียงไว้นะครับ เพื่อที่เกิดสวนป่าแบบเอียงๆนะเพื่อนๆครับ ตัวดินเก่าๆแบบนี้นะครับ ตัดรากเก่าออกนะ แล้วก็เขี่ยดินเก่าออกนะ แล้วก็นำมาวางไว้ในหินแบบนี้เลยครับ ใช้พวกดินอะคาดามะครับเป็นดินที่มี สภาพที่เหมาะสมกับการเลี้ยงพวกสนต่างๆนะครับ แล้วก็ดินที่มีความหนึบหน่อยนะครับ โปะไว้ด้านข้างเพื่อที่จะให้เป็นเหมือนกระถางหุ้มดินไว้นะเพื่อนๆครับ โปะด้วยพวกมอสทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับ กลายเป็นบอนไซผลงานสวนป่าสวยๆเอียงๆนะครับ กับหิน และต้นไม้แบบนี้สวยๆเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ผมดูลองดูนะครับ นี่คืองานศิลปะที่นำมาฝากกันครับ ผมทำบทเรียนไว้ด้วยนะครับ หก บทพื้นฐานเผื่อใครสนใจมือใหม่นะครับ ลองทักเข้ามาดูเดี๋ยวส่งไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ครับ